สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม The Toy Shire Room One นะครับผม เกมนี้เป็นเกมแบบว่าทหารสีเขียวของเรา เพื่อป้องกัน ศัตรูนะครับผมก็ทดลองลองลองเล่นแล้วเรียบร้อย ไป และนี่คือการเล่นของผมนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูกันว่ามันสนุกแค่ไหนเชียว ใครเคยเล่นแบบทหารเอามาวางแล้วก็ดีดหนังยาง เอ้ยดีดอะไรทุกอย่างดีดใส่กันไหม เคยนะผมก็เคยอยู่ เควินรูม จะไปในห้องแล้วนะแม่ อย่าลืมทำการบ้านล่ะลูก โอเค <laughs> เหมือนลูกไม่อยากทำการบ้าน
Back, my friends.
มากลับมาแล้วเพื่อน
I thought school would.
อุ้ยน่าเล่นจัง เฮ้ย soldier ทหารน้อย เอาล่ะนะ ดีใจที่เจอเธออีกครั้งนะทหาร พวกเรารู้เลยแล้วว่าเธอต้องมาช่วยพวกเรา เอาล่ะ เราต้องการที่จะ protect our base against enemy let's start ก็คือแบบว่าไปป้องกัน โอเค มันก็จะสอนนะครับผม ยังไงนะ <laughs> If you ready คือพร้อมแล้วก็จะเริ่ม protection นี่ ติดตั้งเลยหุยโคตรเฟี้ยว เป็นไงทุกคน แล้วเป็นเกมแบบ protect อะฮะ คือใครที่แบบว่าชอบเล่นเกมนี้ก็คือแบบ โปรดเลยอะโปรดปราน มีการเร่ง speed ด้วยนะ โอเค โอเค ยิงไป ยิงไป ยิงไปอุ้ย enemy มันเป็น <laughs> กิ่งไม้ เอาล่ะบางครั้งอะนะ tower ก็แบบว่าไม่พอ คือมันยิงไม่ทันอะนะ เราก็เลยต้องมีแบบว่า ทหารอะนะ ทหารปล่อยออกมา ปล่อยมาเป็นก้อนเลย
Another one is coming!
ไปเลย ลุยครับ เอาล่ะ ทหารเกณฑ์ พัดหนึ่ง ไปเลยลุย ว่าแต่จับจอไงนะ โอเค จับจอ <laughs> เอาล่ะ เฮ้ย เหมือนจะซวย อ่า
Say hello to my little friend.
อืม ทักทายเพื่อนน้อยฉันหน่อยสิ ไปเลย เฮ้ย ตอนนี้เราคุณแบบว่า survival ได้แล้วนะ ช่วงแรก เอาล่ะ ไม่ผมแปลมั่ว <laughs> โอเค โอเค ในเกมมันจะมานี่ ก็คือให้เรากด เฮ้ยอยู่นี่ไป
Oh, how about this?
นี่ เรียกมาเลย กำลังเสริมมาแล้วครับ มาเลยล่ะตอนนี้เราต้องการกำลังเสริมอย่างมาก
We need you, little one.
ไปอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ทหารมีคุมริวารทหารบาดเจ็บ ทหารบาดเจ็บ ชิปชิปชิปมันจะมีเรื่อง มันจะมีเรื่อง มันจะมีเรื่องครับ เออ เราต้องผลิตทหารออกมาเรื่อยๆเลย เกณฑ์ทหารมา ช่วยตัวนี้ก่อน ชิปชิปชิป ชิป
I need you.
เร็ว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  <laughs> ทหารไหวบ่ไหวบ่เฮ้ยเหมือนจะไม่ไหว
I need you.
เอื้อ เกือบแพ้ทุกคน โอเค ต้องเรียก
Come here.
Defense Tower หนึ่งอัน โอเค หมดละ เมื่อกี้เราต้องซื้อ Defense Tower นะ แต่ผมลืม
The best defense is to attack.
เราไม่ได้ซื้อ Defense ถุย <laughs> อุ้ย ไปโอ้ยเออ เกมมัน speed ได้ไหม อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ mini bot ก็คือแบบพลัง โอ้โห ความเร็ว normal นะครับ โจมตีหก เลือดสามสิบ ไป ยิง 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 เออ โอ้เรา คือถ้ามันเข้าอีกตัวหนึ่งคือแพ้เลยเหรอเนี่ย แล้วถ้าเราเข้าไปฝั่งศัตรูเฮ้ยเฮ้ย
Here you are.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยิง ยิง โอ้โห เหมือนจะไม่ทันอ่ะ
Take the shot.
<laughs>
No! I will beat you next time, little bot.
no เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ Little Bot ตอนนี้ผม <laughs> ซื้อ tower มาเยอะมาก เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ มี sell กับอัปเกรด ต้องใช้สิบดาว ดูซิว่าใช้สิบดาวจะเป็นยังไง เรียบร้อย อัป เกรด
You'll see the best commander ever!
เออหุยยิงเร็วขึ้น หุยโคตรไวอ่ะ เออ อัปเกรด อัปเกรดเป็น Defense Tower สอง โอเค เราอัปเกรดไม่ได้ อัปเกรด ป้อม tower ของเรา เรียบร้อย ทำการยิงได้ไวขึ้น ดูสิ ตอนนี้เหมือนจะมีศัตรูมาใหม่นะ มันชื่อว่าแบงบอทนะครับผม มันชื่อแบง อ่านว่าเบงใช่ไหม
I need you.
ไป โอเคพลทหาร เอาล่ะนะ หน้าที่ของเจ้าก็คือการโจมตีเข้าไปข้างในนี่เลยนะ ไหวไหม โอ้ย โอเค เรียบร้อย เรียกมาเลยครับ
Come here.
เรียกมาอีกตัวหนึ่ง กำลังเสริมของเรา อือ โอเค อันนี้อัพเป็นเลเวลสองก็คือจะยิงไวขึ้น faster เลยเหรอ เร็วสุดๆ แต่ว่าใช้ทั้งสิบสองดาว สิบสองดาวเลยนะเนี่ย สิ เฮ้ย โอ้โห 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 แข็งแกร่ง แข็งแกร่งมาก สู้มัน สู้มัน อย่าแพ้ อย่าแพ้ เออ เออ เฮ้ย พลทหาร อย่ายอมแพ้ โอ้ยพลทหารจะตายนั่นน่ะ นั่นนั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้ว โดนแล้ว โอ้ย โอ้ย เรียกหมอ medic medic <laughs> เรียบร้อย wave นี้น่าจะโอเคละ เอ้ย อัพตรงนี้เลย อือวิ่งไว ยิงไวขึ้น ยิงไวขึ้นอ่ะ อ่า เออ Win ชนะ แล้ว
Oh, that's awesome!
นี่มัน เก่งมาก
That was an easy victory, little friend.
เป็นการเฮ้ย มันไม่ง่ายขนาดนั้นดิ อาหารพร้อมแล้วนะลูก
I'm coming, Mummy!
จะไปหา เดี๋ยวนี้แหละ
I'll be right back, my little friends.
เดี๋ยวจะมานะเพื่อน สนุกจังเลย ไอ้เกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับบน Steam สามารถดาวน์โหลดได้แบบว่า ถ้าใครอยากจะดาวน์โหลดเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ ดีไหมหรือว่าไม่ต้อง ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน เดี๋ยวไปหาลิงก์ให้ ลิงก์เกมนี้ดาวน์โหลดฟรีเล่นสนุก ใครเครียดครับ ใครเครียดๆก็เล่นเกมนี้อุ้ย
Mmm,
อื ม
these cookies are delicious.
เฮ้ยคุกกี้มันอร่อยจริงเลยอ่ะ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ เอาละ
I don't even remember these toys.
เราจะต้องใช้ Defense Tower ตรงนี้
Don't shoot into space.
นี่
That's an order.
ต่อไป เอาละเป็น
Come here.
เป็นปืน
Don't shoot into space.
ปืนสองกระบอก
That's an order. Right here.
อืม เอาละต่อไปเป็น Tower
We need you, little one.
อืม ตรงนี้เลย ครับ ดูซิว่าข้างหน้าเราจะโอเคไหม โอเคไหมขายเสียงไปไรอ่ะ
Oh!
<laughs> อือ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 หุยรุนแรงมาก อืออืออุ้ย อุ้ย เออ หุยโคตรโหด
I was looking for you.
เอาละ sniper rifle ของเราออกเดินทางได้ อุ้ยอุ้ยมีการคานเกิดขึ้น <laughs> เราจะเรียกมาเลย อุ้ย เป็น robot คืออะไรอ่ะ โดน bot speed แบบ แรง
I need you.
อันนี้แล้วกัน ลูกชอง ลูกชอง
Kill them all!
Kill them all อันนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้แหละ โอเคนะ เฮ้ย โดนมาแล้ว
Here you are. I was looking for you.
เรียกสลิกเรียกอีก อืม มาตรงนี้ โอเค เหมือนเหมือน โอเค โดนไหวด้วยนะ อืออือโอเค
Come on, my friends.
มาเลยเพื่อนแหลก
I was looking for you.
นี่อือยัดเข้าไป นี่น่าจะเป็นปืนอ่ะ ปืนแบบว่า cannon โอ้โห อันนี้ cannon นะ อันนี้เป็น เอ่อ soldier tower นะครับ เป็น อ่าแหละ <laughs> ไม่หาเป็น soldier ใช่โอ้
Protect yourselves.
อืม re speed กันหน่อยละกัน เพื่อความเร็ว มือ อืออืออือยิง ยิงมัน ยิงมัน ยิงมันเลย นี่ไงยิง เออ ป้องกันไว้ อย่าให้มันเข้ามาได้ เออ เฮ้ยเปิด sniper เขามองไม่ค่อยเห็นหรือเปล่า
How about this?
นี่ดีกว่า
Another one is coming.
<laughs> Grenade เดี๋ยวเราจะยัดนางไว้ตรงนี้ Defense Tower นี่ เออไว้ตรงนี้หน่อย เอ้ย ไม่ใช่ Defense Tower เขาเรียกว่านะ Sniper Rifle โอเค ย้ายพล ย้ายพล ย้ายกองกำลังครับ อันนี้ถ้าอัพเป็น โอ้โหสิบสองเลยเหรอเนี่ย speed
Fire!
โอเคเฮ้ยศัตรูตัวใหม่ เฮ้ย spider bot แมงมุม bot โอ้ขยันมาเพียบ อืม ยิง ยิงเข้าไป ยิง อืออือหือแล้วมันเร็วด้วยไง ประเด็นอะเราอัพตัวนี้ก่อนดีกว่ามั้งเนี่ย
Get him!
ตัวนี้ โอ้โหสี่สิบวิเลยใช้เวลายิงนานมาก อืออือโอเค สวย เฮ้ย เดี๋ยวลองนะ ถ้าเราอัพ โอ้ย มันสวยขึ้นวะเนี่ย หรือว่ามันใหญ่ขึ้น เออ ใหญ่ขึ้นนิดนึง เฮ้ย ยิงเร็วขึ้นนะอือเฮ้ย ยิงยิงไม่โดนนะ <laughs> เมื่อกี้ยิงไม่โดนนะ
You'll see the best commander ever!
อืม speed หน่อยแล้วกัน
How about this?
นี่สวย sniper มาตรงนี้
I never liked these toys.
อืม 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 เฮ้ย
I was looking for you.
ตัวนี้มาแทนหน่อย ตัวนี้เพื่อนตายแล้ว เฮ้ย ตอนนี้เราได้สามดาว โอเคสามดาวก็ยัง
Oh
ไม่ไม่ไม่
no! My tower!
อ๋อปิดทางเหรอ หรือว่าช่วย ทาง
Take the shot!
tower พังเหรอ อ้าว มองไม่เห็น
I was looking for you.
อ่า กำลังเสริมอีกตัว หนึ่ง
Another one is coming.
มาเลย ทหาร รวมพล รวมพล เอาละนะ เก็บมาตัวนี้หน่อยแล้วกัน
I was looking for you.
เออ ไหวอยู่ ใช่ไหมอือเฮ้ย ครับแล้ว อืม เกือบไปนะเราอะถ้านี้อัพเป็นสิบสี่อะ เออ ผมอยากเห็นว่ามันเป็นสิบสี่มันจะเป็นยังไงมาดูดิ speed อะรออีกนิดนึง อีกนิดจะเป็นสิบสี่ละอือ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 นานไว้ ได้ดาวไหม ไม่ได้ดาว ได้ดาว อุ้ย เรียบร้อย เล็กแม็กเลย เฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ย ขับแล้ว
Faster, faster!
เร็ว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 ขับแล้วขับแล้วขับแล้วอือสตาร์ทไหมเฮ้ยสตาร์ทวิ่งมาดิเออ <laughs> โอ้ยเกือบไป เออ
I need you.
นี่แน่ ไป ไอ้นี่อยู่เลยอ่ะ อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยยังแรงอ่ะอือหือห้ามเพลงแล้วเอ้ยโอ้โหมันไม่ยิงกันดิอ๋อโดนมันไม่ยิงอันนี้เอ๊ะ tower tower ไม่ยิงอันนี้ cannon อ่ะโอเคต้องหาทาง up อันนี้ให้ได้เพราะว่าอยากรู้ว่าถ้าเป็นสามมันจะเป็นยังไงเออเออยิงยิงไปยิงไปเท่าไหร่นะสิบห้าแล้วโอเคเอออย่าเพิ่งตายเออโอเคเออโอ้โหอันนี้โคตรโหดโคตรโหดเลยเออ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 โอ้ยเป็นไง
Protect you.
เฮ้ยเอาเรื่องนะนี่ต่อไปเลยยังอีกเหรออีกดาวหนึ่งอีกดาวหนึ่งครับอ้าวเรียบร้อยถ้าอัพเป็นสามมันจะเป็นยังไงหนอฮึบยิงโดนเครื่องบินอุ้ยเว็บสุดท้ายแล้วนี่เรียบร้อย yeah we win
Yes! We won again, my little friends!
yes เราชนะอีกแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าฮ่า
Ha!
ฮะ
Who made that sound?
ใครขำอ่ะอุ้ยเปลี่ยนแมป
Hmm,
เรียบร้อย
no,
อื ม
that sound couldn't have come from this.
Base can แมวเหรอฮะเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะตรงนี้
This position is pretty good.
อื้อ แล้วก็ข้างหลังอีกสอง
Come here!
หันหลังหน่อยเออนี่
You must protect it.
นำลุยมาเลยเอาละเดี๋ยวรอเก็บตังค์ได้หุ้ยอันนี้ปืนกลหนักเหรอเนี่ยโอ้โหอัน นี้ อาร์ พีจี
I don't even remember these toys.
นั่นเนี่ย โคตรโหดโหดเออ
Come here!
มานี่เลยแล้วก็
You must protect it.
งำ ต้องวางไว้ตรงนี้เฮ้ยหุ่นยนต์ตัวใหม่นะครับผมชื่อ Shooter Bot นะ Shooter Bot เอาไปทำอะไรมันยิงเราได้เหรอใช่ไหมโอ้ยแค่นี้มันก็โหดพออยู่แล้วเนี่ยอือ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 
Protect you!
เอาละนะ
Shot free!
ผมขอเรียกพลทหารออกมาก่อนนะหน่วยหนึ่งนะเป็นหน่วยที่รองรับเอ่อ
Get him!
คอยหยุดหยุดไว้อืมอืมเฮ้ย Shooter Bot สู้ไม่ได้บอกเลยต่อไปเป็น R Cannon แล้วกันตรง นี้
Here you are!
Cannon ตรงนี้เลยนั่นแหละทุกคนอือมา
Oh!
โอ้ใครมาไม่มีนะว่ามันโอ้อะไรโอ้โหอืออืออือยิงยิงยิงอือยิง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 สวยสวยสวยเออเออสวยมากสวยมากแม่เรียบร้อยเฮ้ยอ่า ปืนพ่น
We need you, little one.
ไฟเหรอมันคืออะไรปืนกลหนัก เฮ้ย สุดยอด เฮ้ย ต่อไปเป็นหุ่นยนต์อะไรอ่ะ เมกาบอท เมกาบอท โอ้ no no damage แต่คือความ สามารถคือ
We need you, little one.
สุดยอด ตัวยังใหญ่ หันตรงนี้ครับ ตอนนี้เราไปกองกำลังก็คือพลยิงกล
I never liked these toys.
สองคน กับกิกกี้หนึ่งกิกกี้เหยียบเอาล่ะเออ
Ooh!
ไหนดูสิ ผมขอเรียก
Another one is coming!
อีกคนนึงแล้วกันเพื่อมาช่วยตรงกลางเลนกลาง
Faster, faster!
เร็ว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 
How about this?
เป็นยังไงเล่า โอ้ยเฮ้ยเออเออโอ้อ่ะเอาเรื่องเฮ้ยไม่มีอะไรยากเกินก่อนเกินก่อนเลยนะตาแรกนี่คือแพ้รัวๆตานี้ชนะรัวๆ
I was looking for you.
เฮ้ยยิงอือ
Yeah, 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 Kevin.
เฮ้ย อ๋ออย่าบอกนะว่าอ้าว
Memphis X three nine five zero activating.
เมฟิก X สามห้าเฮ้ยสามเก้าห้าศูนย์อย่าบอกนะ You is a boss อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย defense เลย
Come here.
ไม่ไม่ไม่
Is this all you can do?
ไม่เอ้ยอะไรใครทำงานแย่แล้วทุกคนแย่แล้วเฮ้ยฮัมฮัมอย่าฮัม
Green. What a miserable color.
เร็วเร็วเร็ว
Come here.
โอ้ย
Everything is so green.
ลุย
Disgusting.
ลุยเลยเฮ้ยแคนนอนเราจะพอวะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
How much did you pay for these, Kevin?
ยังไงดีทุกคนเฮ้ยโอ้โหมันเข้าฐานได้เลยวะ
Here you go. Come here.
เออเฮ้ยโอ้โหไม่ควรเอาตรงนั้นเลยเร็วเร็วยิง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 
Everything was fine before you guys came.
ขายทิ้งอืออือยิงยิงยิงทันปะเนาะ
I've been waiting for this moment for years.
เฮ้ยทันปะเนาะเหมือนจะไม่ทันเหมือนจะไม่ทันเลย
Come here!
Did you abandon us for these toys?
เออเข้าไปในบ้านแล้วอ่ะ
Come here!
เอออย่าเพิ่งเข้าไป อุ้ย
I won. You lost, Kevin. <laughs>
อ๋อฉันแพ้แล้วเหรอแพ้แล้วอ่ะ
Hmm, no, that sound couldn't have come from this.
ไม่ แพ้จนได้ เราทำยังไงให้มันชนะ ค่อยมาคิดใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคุณสนุกมากเลยไม่ยอมชนะที เดี๋ยว อี พี หน้าต้องมีไง เออ เพื่อที่จะมาชนะไอ้นี่นะครับผม ผมก็ขอฝากทุกคนติดไลค์ เอ้ย กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ไปเจอกันนะครับผม มาเจอกันแน่ แก อี พี หน้าแกไม่รอดแน่ อี พี นี้ฉันฝากไว้ก่อนละกันนะ เฮ้ย บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับทุกคน ทุกคน ทุกคนมาเลย
Take the shot!
บ๊ายบาย